ครับสวัสดีครับ Thammasorn mtb Channel นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาที่มหาเจดีย์ศรีชัยมงคลจังหวัดร้อยเอ็ดคร
สวัสดีค่ะทุกคน ตรงันั้นเป็นที่ถ่ายรูปนะคะ
บ มหาเจดีย์ศรีชัยมงคล
สวัสดีทุกคน
หนึ่งในคำขวัญของจังหวัดร้อยเอ็ดครับจังหวัดร้อยเอ็ดก็คือ
สิบเอ็ดประตูเมืองงาม เรือนนางพระสูงใหญ่ ผ้าไหมสาเกต บุญผเวทประเพณี มหาเจดีย์ชัยมงคล งามน่ายนเมืองพลานชัย เขตกว้างไกลทุ่งกุลาโลกลือชาข้าวหอมมะลิขอบคุณค่ะ
ครับตามที่ได้พูดไปนะครับมหาเจดีย์ศรีชัยมงคล โดยหลวงปู่ศรีมหาวีโรนะครับเป็นผู้สร้างนะครับ ก็ได้ก่อสร้างขึ้นนะครับชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
โครงการ
ต้องมาเยือนครับต้องมาชมที่แห่งนี้นะครับอ่าเราจะพาขึ้นไป มหาเจดีย์นะครับ ตั้งแต่ทางขึ้นเลยนะครับ มีหลายๆท่านได้รีวิวไปแล้ว แต่ทริปนี้ Thammasorn mtb Channel จะพามาชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เชิญตามมาเลยนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับ คนจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับต้องมาเยือนสักครั้งหนึ่งครับ อันนี้ก็คือศาลาพันห้อง ล้อมรอบเจดีย์ไปเลยนะครับศาลาพันห้อง สวยงามมากเลยใช่ไหมครับ วันนี้มาช่วงเย็นๆนะครับอากาศเย็นสบายมากเลยครับ ส่วน ที่ล้อมรอบก็คือวิหารคดนะครับ
โอ้ย
ลมแรงมากเลยนะครับวันนี้ วิหารคดครับ จะพาเข้าไปดูชั้นที่หนึ่งนะครับ
เข้ามาแล้วค่ะทุกคน เพิ่งก่อสร้างใหม่นะคะ
สวยงามเลยนะครับ
หรูหรามากค่ะ
บริเวณชั้นที่หนึ่งหลวงปู่ศรีมหาวีโรนะครับ เป็นรูป หล่อนะครับ ครับคำขอขมาองค์หลวงปู่ใหญ่นะครับ ครับมาถึงชั้นที่สองนะครับ แสงไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็
ไม่มีแสงเพราะว่าผ้าม่านปิดนิดนึงนะคะ
ดีขึ้นนิดนึงนะครับ ชั้นที่สองครับก็ สวยงามอลังการมากนะครับ ขึ้นมาบันได มีเสียงหอบนิดนึงนะครับ
ช่วงนี้เราเป็นขี้มือ
มาชั้นที่สอง ก็เป็นห้องโถงเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าจะมีที่ไหว้ให้ด้วยนะคะต่อ เหมือนกันกับชั้นสามเลย
ครับชั้นที่สอง
ชั้นสอง ไปชั้นหนึ่ง แค่ชั้นสองก็พอนะ
ครับจะพาขึ้นชั้นสามนะครับเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายที่บันไดนะครับ ผมจะถ่ายบันไดขึ้นชั้นสามไปเลยนะครับ นะครับขึ้นไปชั้นสามครับมันจะเป็นบันได
อะไรเนาะ
ถึงแล้วนะครับชั้นสาม
ยัง
จะมีพระรูปปั้นพระเกจินะครับ พระเกจิอาจารย์ รอบไปเลยนะครับ
นี่นะคะ
เสียงลมแรงมากเลยนะครับ
อยู่ข้างนอกนะคะข้างในไม่ได้ยินข้างในได้ยินแค่เสียงนะคะ
เป็นพระเกจินะครับเป็นอุโบสถนะครับ เวลาพระธรรมยุทธ์ มาลงอุโบสถสามัคคี ก็จะมาที่ชั้นสามนี้ครับ พระประธานครับ อุโบสถ
ก็จะเป็นประมาณ
นี่ครับเป็น พระประธานนะครับ
พ่อ
สวยงามมากนะครับ
พ่อทำไมเขามีป้ายว่าเขตเฉพาะสงฆ์
ครับบันไดขึ้นไปชั้นที่สี่ครับ
ตอบเป็นแบบนี้นะคะ
ชั้นสามอยู่นะครับ ขึ้นมาได้พักหนึ่ง
นะคะทุกคน
ได้ พาชม ลวดลายวิจิตรนะครับ
มีมีมีลวดลายเพชรนะคะ
สวยงามมากนะครับ
คืนข้างบนจะเป็นไฟนะคะเขายังไม่เปิด
ถึงแล้วครับชั้นสี่
ชั้นสี่ชั้นสุดท้าย
ชั้นสี่ก็จะออกไปชมวิวด้านนอกนะครับ เดี๋ยวจะพาออกไปชมวิวด้านนอกนะครับ ลมแรงมากเลย โอ้โห
ใช่ค่ะ
ครับดูบรรยากาศนะครับ ยามเย็น สลับซับซ้อนนะครับของอำเภอหนองพอกนะครับ มาฟากรออยู่นี่นะเดี๋ยวพ่อจะเดินออกไป เดี๋ยวมันตกนะลูก ลมแรงมาก บริเวณชั้นสี่นะครับด้านนอกจุด
ว้ายังมีลมอยู่เลย
ลม พระอาทิตย์กำลัง ตกดินครับ ครับมาถึงชั้นห้าแล้วจะขึ้นไปชั้นที่หกนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ขึ้นนะครับชั้นที่หกเพราะว่าลมแรงมาก ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับก็ได้พาชมถึงชั้นที่ห้านะครับไม่ถึงชั้นสุดท้าย
เพราะว่าฉันสุด
เพราะว่าลมแรงมากอีกอย่างหนึ่งก็ค่ำแล้วนะครับ อ่าไม่มีใครสักคน ยูทูบเบอร์น้อยก็กลัวนะครับ ก็เลยไม่ได้ขึ้นไปชั้น ที่หกนะครับ พระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้านะครับอยู่ชั้นที่หกนะครับก็พลาดโอกาสไป เดี๋ยวรอทริปหน้านะครับถ้ามีโอกาส จะลงให้ดูจนครบหกชั้นนะครับ สำหรับวันนี้ Thammasorn mtb Channel นะครับขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
บ๊ายบายค่ะทุกคน
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งไว้นะครับเวลาผมลงคลิป
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะ
จะได้รับชมก่อนใครครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
ทุกคนคะเดี๋ยวเราจะพามาใหม่นะคะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ